สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุยหุ้นนะคะ ประจำวันพุธที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณสุนันท์ศรีจันทราและดิฉันนฤดีฤดีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุนันท์
สวัสดีครับ ตลาดหุ้นช่วงนี้เงียบมากนะครับ
ค่ะ
ไม่ไปไหนเลย ก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆ มูลค่าการซื้อขายก็จางลง แล้วก็ดูดิ การซื้อขายแต่ละกลุ่มไม่ได้มีความตื่นเต้นเลยนะครับ ก็ขาดปัจจัยชี้นำเราคงรอวันที่สิบ เมษายนนี้วันเดียวแล้วมั้ง
ค่ะ อืม
หรือรอหลังสงกรานต์อีกทีหนึ่ง แต่ว่าวันที่สิบนี้ก็มีนัยยะนะครับ
ค่ะ
มีความหวังเล็กๆเหมือนกัน นักวิเคราะห์บอกว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.อาจจะลดดอกเบี้ย แต่ส่วนใหญ่มองไม่ลดนะครับ
ค่ะ
ถ้าลดก็จะเป็นข่าวดีชิ้นใหญ่ปลุกตลาดให้คึกคักต้อนรับสงกรานต์ล่ะ
อืม
ก็รอดูนะฮะ แต่นับจากนี้ต่อไปเนี่ย แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยผ่านไปอย่างเชื่องช้าเรื่อเชื่องซึมไปเลยนะครับ ดูอย่างตลาดหุ้นภายนอกวันนี้ไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ
ดาวโจนส์เกือบ สี่ร้อย จุด ยุโรปก็ลงกันระเนระนาดเหมือนกัน ไม่แรงมากแต่ก็ลง และเพื่อนบ้านย่านเอเชียนะครับ ก็ที่เปิดมาไม่เห็นมีที่ไหนเขียว แดงหมดครับ แต่ลบไม่มากนะ ไม่ถึงอะไรแรงนะ เว้นแต่ว่านี่นี่เกยตลาดหุ้นโตเกียวก็ขึ้นมาเยอะนะครับ
ค่ะ
เราก็คงจะดูแล้วรอดยากมั้ง
อืม
นะแม้ว่าที่จะใกล้เทศกาลประกาศผลประกอบการไตรมาสแรกของบริษัทจดทะเบียน
ค่ะ
โดยแบงก์นำก่อนหลังสงกรานต์เนี่ยกลับมาก็จะได้เห็นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่มีการพูดถึงไม่มีแรงจูงใจให้ไม่มีแรงเชียร์ให้ไปเก็บหุ้นแบงก์นะ ตอนนี้มาสนใจหุ้นรายตัวมากกว่า
ค่ะ
ช่วงนี้ เอ็ม จี ไอ หรือ Miss Grand International ดูท่าทางเป็นขาลงเต็มตัวนะครับ
ค่ะ
ข่าวอะไรก็งัดไม่ขึ้นนะครับ มีข่าวเชิงบวกหลายอย่าง เช่น ได้รับเชิญจากผู้บริหารนะครับ ได้รับเชิญจาก Advanced เอ เจ เอ เจ Advanced Technology
ค่ะ
นวัด อิศรไกรศรี ไกรศิลป์นะ ให้ไปเป็นกรรมการเพื่อเริ่มบุกทางธุรกิจนะฮะ ก็ไม่ได้เป็นข่าวดีเท่าไหร่ หุ้นขึ้นพับเดียวก็ลงเลยนะครับสำหรับ เอ็ม จี ไอ แล้วลงมาต่อเนื่อง อย่างล่าสุดก็มีข่าว เอ็ม จี ไอ ไปซื้อหุ้น สามสิบ ล้านหุ้นราคา สี่บาทห้าสิบ หรือสัดส่วน หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ บริษัทสบายเทคโนโลยี และคุณณวัฒน์นี่ก็จะไปเป็น รองประธานกรรมการบริหารด้วยนะครับ ไปต่อยอดธุรกิจ ปรากฏว่าหุ้นก็ไม่ได้ตอบรับลงมานะ แล้วเมื่อวานนี้ลงหนักเลย ไปเหลือ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ คิดดูลงไปเท่าไหร่ ลงมาจาก หกสิบห้าบาท ห้า ยี่สิบห้าสตางค์นะครับ จุดสูงสุดตั้งแต่เข้าตลาด ตอนนี้ หายไปแล้วนะ เกือบ สี่สิบบาทนะ
อืมค่ะ
โจทย์ว่าคำถามคือ รู้ว่าไปรอบรอบขาลงอ่ะ จุดหมายปลายทางขาขึ้นน่ะ มันจบไปแล้ว ปิดฉากไปแล้ว ตอนนี้มันขาลงเต็มตัว แต่ จะลงต่ำสุด เหลือเท่าไหร่
อืม
นี่นะครับ เป็นคำถามที่แมงเม่าที่ติดดอย เอ็ม จี ไอ ถามถ่ายกันมา ไม่มีใครคาดการณ์ได้ จะลงลึกขนาดไหน
อืม ค่ะ
แล้วก็รอดูนะครับ เป็นขาลงเต็มตัว
ค่ะ
และ สังเกตนะครับ ช่วงนี้หุ้นเก็งกำไรตัวเล็กๆนะ ม้อยกระรอกหมดนะ นี่น่าจะเป็นผลพวงจาก การที่กลต.ออกคำสั่งใบสั่งมา ห้ามซื้อเพิ่ม เอ็น วี ดี อาร์
อ่าค่ะ
มันทำให้ปิดช่องทางการปั่นหุ้นนะครับ การสร้างภาพลวงตา เพราะว่า เอ็น วี ดี อาร์ นี่ ตกลงกลายเป็นเครื่องมือของนักลงทุน มิจฉาชีพในประเทศนะ ในการสร้างภาพว่า เฮ้ย หุ้นตัวนี้มี มีซื้อ เอ็น วี ดี อาร์ เยอะ ดูเหมือนว่าฝรั่งซื้อนะฮะ แต่จริงๆเนี่ยเป็นพวกคนฝรั่งหัวดำ คนไทยพวกขาใหญ่ พวกเจ้ามือ พวกเจ้าของเนี่ย บางทีเปิด บัญชีนะครับ ให้นอมินีเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ต่างประเทศ แล้วส่งผ่านคำสั่งเข้ามา ทำให้รู้สึกว่าดูเหมือนว่าฝรั่งเข้ามาซื้อหุ้น ตัวนี้ ซึ่ง มันเป็นหุ้นเน่าอ่ะ ฝรั่งผีบ้าที่ไหนจะมาซื้อ แหกตากันน่ะ สร้างภาพลวงตา นี่ช่องทางนะครับ แล้วการไปซื้อ เอ็น วี ดี อาร์ เยอะเนี่ยนะ หุ้นไปกองอยู่ตรงนั้นน่ะ มันก็ทำให้หุ้นในกระดานเนี่ย ที่ซื้อขายกันเนี่ย เหลือน้อย นะ มันรู้สึกว่า เออ โอ้ เอ็น วี ดี อาร์ เยอะ นะ แล้วก็ตรวจสอบไม่ได้นะครับ ใครที่ถือหุ้น สมมติว่าจะหลีกเลี่ยงการ tender offer นะครับ หรือการรายงานข้อมูลการถือหุ้นเนี่ย ก็ไปซื้อ เอ็น วี ดี อาร์ ไว้ มันก็ตรวจสอบไม่พบไง ไม่ต้องรายงานการถือถือครองหุ้นเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ มันหลายอย่างครับที่กกต.บอกว่ามันเป็นช่องทางที่จะทำให้เกิดการผิดกฎเกณฑ์ต่างๆหลีกเลี่ยงกฎเกณฑ์นี่แหละครับมันเกิดขึ้นมาหลายปีนะครับ เนี่ยตัวเลข เอ็น วี ดี อาร์ ที่สูงขึ้นนะ นักลงทุนไทยที่ไปซื้อสูงขึ้นเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับไม่ได้ตั้งใจไปลงทุนหรือเก็งกำไรหรอกครับแต่ว่าใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างภาพ แหกตานักลงทุนลวงโลกแล้วก็ปั่นหุ้นด้วย นั้นหุ้นปั่นเห็นไหมล่ะช่วงเนี้ย คือเราพูดได้เราไม่ได้ระบุตัวแต่เรารู้ว่าตัวไหนปั่นไม่ปั่น แต่นักลงทุนรายย่อยบางทีไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไงเห็นเขาลากราคาปล่อยข่าวมาก็ไปเล่นกับเขา พวกสร้างมโนว่าผลประกอบการจะเติบโตจะเป็นหุ้น turnaround พวกแหกตาทั้งหลายเนี่ย นั่นใครหลงตัวเขาไปเล่นนะฮะ รีบบอกครับเพราะว่ามันจุบจบแล้วหลังจากนี้จะเป็นขาลงเต็มตัว แล้วก็จะในที่สุดจะเป็นหุ้นตายซากนะครับ เพราะผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนเหล่านี้ไม่ได้มีฝีมือเลยนะครับ ที่โม้แหกตาไปวันๆหนึ่ง คิดแต่จะหากำไรจากส่วนต่างราคาหุ้น โกง นักลงทุนทั่วไปมันไม่มีปัญญาไปนั่งคิด แผนทางธุรกิจหรอกครับ คิดถึงเรื่องการปั่นราคาหุ้นมากกว่า แล้วกิจการจะไปรอดยังไง แนะนำนะครับไปดูสำรวจตรวจสอบดูหุ้นที่ติดอยู่ในพอร์ตนะ มันมีหุ้นเข้าข่ายปั่นอยู่เท่าไหร่ ถ้ามีต้องทำใจทิ้งไว้นะครับ ผมเคยเตือนแล้ว หุ้นที่เคยไปเกือบร้อยบาทแล้วลงมาเหลือสิบบาท ก็ทำใจขายไม่ลงบอกไม่ทำใจวันนี้ วันหน้าจะไม่เหลืออะไร เพราะในที่สุดมันก็เหลือสตังค์สองสตังค์ หรือไม่ก็ถูกตะเพิดพ้นตลาด จุดจบมันอย่างนี้นะฮะหุ้นปั่น ตอนนี้ก็เห็นนะฮะไปดูแลสังเกตหุ้นตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย ลงแบบ ไม่มีไม่มีสัญญาณโงหัวเลย ลงทุกวัน ซึมลง วอลลุ่มก็ไม่มี นะ ดีครับถ้ามันจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่แต่ว่ามันทำให้ นักลงทุนหูตาสว่างขึ้น พฤติกรรมการปั่นหุ้นมันลดลงก็น่าจะดีแล้ว
ค่ะ
เอาละครับช่วงช่วงก่อนสงกรานต์นะทำใจไว้นะครับวอลลุ่มการซื้อขายจะบางไป
อืมค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เหลือระดับ สามหมื่น นะวอลลุ่มอย่างนี้นะครับ สองสามหมื่นล้านเนี่ย โบรกเกอร์ทั้งสามสิบแปดเบอร์เหนื่อยครับ จะมีเพียงไม่กี่เบอร์ที่อยู่ได้ นอกนั้นตายครับ ถ้าวอลลุ่มยังเป็นอย่างนี้สักระยะนะครับ
ค่ะ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นไปจนน่าจะประมาณวันที่ สิบ เมษายนน่ะนะคะ เพราะว่านอกเหนือจากเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยแล้วเนี่ยนะคะ ที่ต้องไปรอการประชุมของกนง.วันนั้นก็ยังจะมีเรื่องของการประชุมของ Digital Wallet ด้วยนะคะ ของคณะกรรมการชุดใหญ่ที่ทุกฝ่ายก็รอความชัดเจนนะคะ ทั้งเรื่องของแหล่งที่มาของเงินไทม์ไลน์ต่างๆ ที่ก็ออกมาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าถ้ามีรายละเอียดหรือมีความชัดเจนมากขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะมาเป็น sentiment เชิงบวกได้นะคะ ก็คงจะต้องไปรอกันวันที่ สิบ เมษายนค่ะ อย่างที่คุณสุนันท์บอกคือช่วงนี้ตลาดมันไม่ได้ไปไหนไกล มันก็เคลื่อนไหว sideway อยู่ในกรอบแบบนี้นะคะ ก็เลยอาจจะให้พักตลาดหุ้นไทยไปดูตลาดทองคำกันนิดนึงไหมคะคุณสุนันท์ เพราะว่าเช้านี้ทองรูปพรรณไทยเนี่ยแตะระดับ สี่หมื่น บาทเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทอง
ครับ
โลกเนี่ยก็ทำเรียกว่าทำ all time high หลายต่อหลายครั้งนะคะ พุ่งทะลุไม่หยุดเลย เมื่อคืนนี้ราคาทองคำโลกก็ยังพุ่งต่ออีกประมาณ ยี่สิบสี่ เหรียญนะคะ ทำให้เช้าวันนี้เปิดตลาดมาเนี่ยราคาทองไทยเนี่ยปรับขึ้น
ครับ
สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ โดยในส่วนของทองคำแท่งเนี่ยขายออกที่บาทละ
ครับ
สามหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณนะคะ ขายออกที่ สี่หมื่นหนึ่งร้อย บาทค่ะ ซึ่งในบรรดากูรูทองคำทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็อย่างทางคุณจิตติตั้งสิทธิภักดีสมาคม นายกสมาคมค้าทองคำค่ะ ก็มองว่าเพราะฉะนั้นทองคำแท่งเนี่ยที่จะแตะระดับ สี่หมื่น บาทเนี่ยเป็นไปได้ไม่ยากแล้วนะคะ ปัจจัยหลักก็มาจากธนาคารกลางหลายประเทศจากกระแสลดการถือครองดอลลาร์เข้ามาถือทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงและแนวโน้มทองโลกและทองไทยยังเป็นขาขึ้นต่อค่ะ โดยเขาบอกว่าเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองปรับขึ้นแรงเฉียด สี่พัน บาท ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนตลอดที่อยู่ในวงการนี้มากว่า หกสิบ ปีนะคะ ยกเว้นความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ปะทุแรงขึ้นอีกก็มีโอกาสดันทองแตะ สี่หมื่น บาทภายในสัปดาห์นี้ค่ะ ก็
ครับ
เช่นเดียวกับทางผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์นะคะ คุณสิริลักษณ์ปากฏทิประภาค่ะ ก็คาดว่าทองไทยน่าจะแตะ สี่หมื่น บาทใน สอง วันนี้ แล้วก็มีแนวโน้มขาขึ้นต่อจากค่าเงินบาทอ่อนค่ะ
ครับ อืม ถ้าสองสองเด้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทองขึ้นบาทก็อ่อนเนี่ยมันราคาทองก็ในประเทศนะครับ
ค่ะ
ยิ่งไปใหญ่
ใช่ค่ะ ก็แต่ว่าสวนทางกันนะคะสำหรับ บิตคอยน์ เมื่อก่อนนี้ บิตคอยน์ กับทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นไปคู่ๆกันนะคะ แต่ตอนนี้ทองคำพุ่งไปแล้ว แต่ว่า บิตคอยน์ เนี่ยอ่อนตัวลงไปอยู่ระดับ หกหมื่นห้าพัน เหรียญแล้วค่ะ
อืม อืม ไหนบอกจะไปไป สร้างอะไรนะ อะไรรอบที่เสี่รอบที่สี่อ่ะ
ค่ะ อ๋อ แต่ว่าก็คือมันเข้าเดือนเมษายนแล้วนะคะ ก็เข้าในช่วงของที่บอกว่าจะมีเรื่องของ Bitcoin Halving ก็คือหยุด ลดการขุดเนี่ย Bitcoin ลงครึ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นในราวๆเดือนเมษายนนี้ เพราะอาจจะใกล้แล้วราคามันก็เลยอาจจะมีการปรับลงไปเดี๋ยวก็รอดูนะคะ หลังผ่านช่วงนี้ไปราคา Bitcoin จะปรับเพิ่มกลับขึ้นมาหรือไม่ค่ะ เอาล่ะกลับมาตลาดหุ้นนิดนึง เมื่อวานนี้มีหุ้นน้องใหม่นะคะ คุณสุนันท์เข้าเทรดในตลาด
อ่า
เอ็ม เอไอค่ะ
โอ้โห ร้อน ตัวเล็กตัวเล็กตัวร้อนอ่ะนะ
ใช่ เอ พี โอ ค่ะ บริษัทเอเชียนน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชน ปรากฏว่าปิดเทรดเนี่ยยืนเหนือจองได้ หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือปรับตัวเพิ่มขึ้นมา หนึ่งบาทสิบสาม สตางค์ ราคา ไอ พี โอ เขาเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ ระหว่างวันเนี่ยปรับขึ้นไปสูงสุด สองบาทแปดสิบหก สตางค์ ก่อนที่จะมาปิดตลาดที่ราคาสองบาทสิบสอง
สองบาทแปดสิบหกเหรอ
สตางค์ค่ะ
สองบาทแปดสิบหกเลย
ใช่ค่ะ
ceiling สองร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ceiling ไหม
ค่ะ
เก้าสามยี่สิบเจ็ดอ๋อเกือบเกือบไม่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 สองร้อยเปอร์เซ็นต์
เกือบเกือบ อืม
นะเอ๊ะน้ำมันปาล์มลงไหมน้ำน้ำมันปาล์มลงไหมเนี่ย
ค่ะ โอ้อันนี้ไม่แน่ใจ
เออ
<chuckles>
รู้สึกน้ำปาล์มน้ำมันปาล์มจะลงนะ
อืม
อืมแต่ว่าโอ้โหนี่ขึ้นน่าดูเลย
ค่ะ อืม
ครับวันนี้มีน้องใหม่ตัวไหมเนี่ย
ใช่ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็ลงสนาม เอ็ม เอ ไอ เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือบริษัท อ่า บี พี เอช นะคะ ก็เป็น อ่า บริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกนะคะ เป็นผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์เชื่อมต่อไฟฟ้าภายในอาคารสินค้าเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง อุปกรณ์โซลาร์เซลล์บริหารจัดการออกแบบติดตั้งโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ สำหรับ บี พี เอช เนี่ยนะคะ ก็มีราคา ไอ พี โอ อยู่ที่ เก้าสิบ สตางค์ค่ะ พี อี เขาเนี่ยประมาณ สิบแปด เท่าอะนะคะ ก็คำนวณจากผลประกอบการของบริษัทในรอบ สี่ ไตรมาสค่ะ ราคา ไอ พี โอ เก้าสิบ สตางค์ค่ะ
อีกอีกอีกแวบเดียวนะครับไม่กี่ใจเดี๋ยวก็ ประลองแล้วลงสนามแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จะวิ่งดีไม่ดีนะครับ
อืม
รู้สึกพวกนี้ก็จะมีอีกตัวเหมือนกัน
ใช่ สาม ตัวติดนะคะ พรุ่งนี้ก็ยังเป็นตลาด เอ็ม เอ ไอ เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือตัว คิว ที ซี จี ค่ะ บริษัท คิว ที ซี จี นะคะ เตรียมเข้าใน เอ็ม เอ ไอ วันพรุ่งนี้ หมวดธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ก่อสร้างค่ะ ราคา ไอ พี โอ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นค่ะ
อ่ามองแต่ว่าเมื่อวานนี้ใครมีก็ ร่ำรวยไปนะครับอ่าหุ้นจอตอนนี้ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นี่ หายากนะ
ค่ะ อืม
ร่ำรวยกันไปวันนี้นะลุ้นตัวนี้ตัวโกงนะก็คงเหนือจองนะ ดูกระแสนะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะร้อนแรงอะไรขนาดไหนก็ว่ากันไปแต่ว่าคนขายก็วันแรกๆที่มีโควต้าจองนะครับ
นะ ค่ะ
วันแรกๆนี่น่าจะ ทำกำไรได้ดี
ราคาน่าจะดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวรออีกไม่กี่ สองสาม นาทีนะคะ ตลาดเปิดเรียบร้อยแล้ว ระหว่างรอเราไปดูตัวเลขตลาดหุ้นกันก่อนนะคะ ไล่ตั้งแต่ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ดัชนีก็ปิดปรับตัวลงไปทั้ง สาม ตลาดเลยนะคะ โดยดาวโจนส์นั้นร่วงลงไปถึง สามร้อยเก้าสิบหกจุดหกหนึ่ง จุด เอส แอนด์ พี ลงไป สามสิบเจ็ดจุดเก้าหก จุด แล้วก็ NASDAQ ลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสามแปด จุด หลังจากที่สหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขการเปิดรับสมัครงานเนี่ยสูงกว่าที่มีการคาดการเอาไว้นะคะ ทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สี่ เดือน และทำให้นักลงทุนกลับมากังวลอีกครั้งนะคะว่าเฟดอาจจะชะลอเวลาในการปรับลดอัตราดอกเบี้ย แล้วก็คงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงเป็นระยะเวลายาวนานขึ้นค่ะ แล้วก็ตลาดเองเนี่ยก็ยังถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นเทสลาด้วยนะคะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปก็ปิดปรับตัวลงไปทั้ง สาม ตลาดเช่นเดียวกันค่ะ โดยฝรั่งเศสลงไป เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดหก จุด เยอรมันลงไป สองร้อยเก้าจุดสามหก จุด ลอนดอนลงไป สิบเจ็ดจุดห้าสาม จุดค่ะ จากการปรับลงของหุ้นในกลุ่ม Healthcare แล้วก็นักลงทุนประเมินข้อมูลเงินเฟ้อของเยอรมนีเพื่อหาสัญญาณว่าถึงเวลาที่ธนาคารกลางยุโรปจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงหรือยังนะคะส่วนราคาน้ำมันปรับเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งเหรียญสี่สิบสี่เซนต์สำหรับเวสเท็กซัสค่ะ ปิดไปที่ แปดสิบห้า เหรียญสิบห้า เซนต์ เบรนท์เพิ่มขึ้น หนึ่งเหรียญห้าสิบ เซนต์ ปิดที่ แปดสิบแปด เหรียญเก้าสิบสอง เซนต์ค่ะ จากสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ส่วนทองคำค่ะ ก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ เหรียญเจ็ดสิบ เซนต์ ปิดที่ระดับ หนึ่ง อ่า สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญแปดสิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ก็จากสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ ส่วนดัชนีหุ้นไทยเราปิดปรับตัวลดลงไป ศูนย์จุดศูนย์สอง จุดค่ะ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสี่หก จุด มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาท ห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุด อันดับที่หนึ่ง ปตท.สำรวจและผลิตบวกไป สี่ บาท ปิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท อันดับที่สอง เค ที บี ค่ะ ลงไป สามสิบ สตางค์ ปิดที่ สิบหกบาทหกสิบ อันดับที่สาม เค แบงค์ ค่ะ ลงไปบาทห้าสิบ ปิดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทห้าสิบ อันดับที่สี่ ซี พี ออ ลงไป ห้าสิบ สตางค์ ปิดที่ ห้าสิบสี่ บาท และอันดับที่ห้า ซี อาร์ ซี ลงไป ห้าสิบ สตางค์ ปิดที่ สามสิบสี่ บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์สรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุนนะคะ ต่างชาติขายรายเดียวเลยเมื่อวานนี้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ล้าน ขณะที่กองทุนซื้อ สี่ร้อยหกสิบแปด ล้าน โบรกเกอร์ซื้อ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน และรายย่อยซื้อ หกร้อยสามสิบสี่ ล้านค่ะ
ครับนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวเช้านี้ลงไป สี่ร้อยสิบ จุดนะครับ ฮ่องกงลงไปหนึ่งร้อยสองจุด แล้วก็จีนลบสิบเอ็ดจุดนะ
ค่ะ
ก่อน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 นะไปไปของดูของเราครับเป็นไงเปิดยัง
บ้านเรา บ้านเราก็ไม่รอดนะคะ อ่อนตัวลงไปตามทิศทางของตลาดหุ้นทั่วโลกค่ะ บ้านเราลงไป สี่จุดเจ็ดสี่ จุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดสอง จุด มูลค่าการซื้อขาย สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนหุ้นน้องใหม่นะคะ BPS ค่ะ ก็บวกขึ้นมา หนึ่งบาทห้าสตางค์หรือ หนึ่งร้อยสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่บาทเก้าสิบห้า
โอ้โห
สตางค์ค่ะ ส่วนรุ่นพี่นะคะ วันนี้อ่อนตัวลงมาแล้ว เอ พี โอ ค่ะ ลงไป สิบสอง สตางค์นะคะ วันนี้อยู่ที่ สอง บาทค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
อ่าอ่าพักช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมผมอาจจะเป็นมาเฟียไปหน่อยนะครับแต่งตัวเป็นมาเฟียหน่อย
<chuckles> ค่ะ
ไปผ่าตัดตาไม่อยากเปิดตาอายครับ
เออ <chuckles> อ่ะ เดี๋ยวรอสถานการณ์อีกสัก
หาตาหย่อน
สองสามวันนะคะ
ก็ ใน สักสองสักอาจจะตลอดอาทิตย์นี้นะครับ
ค่ะ
เปิดดูได้อายตัวเองมันตามันเหมือนตากุ้งยิงนะครับ
<chuckles>
เมื่อวานนี้ที่ลาไปไปผ่าตัดตามานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราพักกันสักครู่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ